วันนี้อ้อพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับลูกกอชนิดหนึ่ง กอชนิดนี้ที่บ้านอ้อจะเรียกว่าต้นกอแจง ลักษณะของผลนะคะจะเป็นคล้ายๆกับเปลือกก้นหอยห่อหุ้มเอาไว้ ถ้าเขาร่วงใหม่ๆ เปลือกก้นหอยนี้จะสวยมาก แต่ว่าตัวอ้อเองมาในขณะที่ผลเขากำลังจะวายนะคะ ก็เลยเหลือแต่ผิวเกลี้ยงๆแบบนี้สำหรับใบของต้นกอแจงเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใบเรียวๆยาวๆ ต้นของเขาเกิดตามธรรมชาติจะต้นสูงใหญ่มาก ซึ่งอ้อถ่ายที่ตำบลทับแหวนอำเภอเอ่อตำบลอะไรนะพ่อ ตำบลสองแพรก บ้านทับแหวนตำบลสองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะ นี่คือลำต้นที่อยู่ข้างบ้านอ้อ มีคนเอาผ้าสามสีไปผูกด้วยนะเพื่อนๆ เพราะเขาต้นใหญ่สุดยอดมากนี่เลยนะ ปลูกเพื่อใช้เนื้อไม้ได้ปลูกเพื่อให้เห็ดเกิด เรียกว่าเห็ดกอนะคะเพื่อน เป็นแบบนี้เลยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์กอแจง อยากจะได้ต้นกล้าหรืออยากจะได้ผลเพื่อใช้ในงานประดิษฐ์ เพื่อนๆทักถามมาได้ เมล็ดพันธุ์ดี